ดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ 17 นะคะ สรุปผลของวันที่ 16 กันก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใจร่มๆนะคะพี่น้อง สำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า 018 เด่น 1 มานะคะ พี่น้องจ๋ารูดไม่ได้นะคะ รูดไม่ถึงนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 53 นะคะ ชุดรองมานะคะ พี่น้องจ๋าแอดเจาะไม่ได้นะคะ ส่วนรอบพิเศษนะคะ 499 กับ 40 นะคะ มาเลขวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดนะคะ บนล่างเลยนะคะ พี่น้อง แอดเจาะไม่ได้นะคะ ส่วนปกตินะคะ ส่วนปกตินะคะ 24 นะคะ 4 มาอีกนะคะ สูตรเม็ดเดียวแตกนะคะ พี่น้องจ๋า 40 กับ 24 เนาะ แอดเจาะไม่ได้นะคะ รอบปกติบน 782 นะคะ มาเลขวิ่งอีกนะคะ วิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า รอบ VIP 55 นะคะ 55 แอดเจาะไม่ได้นะคะ V บนนะคะ 382 นะคะ 8 มาอีกนะคะ เลือกตัวผิด เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ พี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สูตรวัดใจนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 17 นะคะ พี่น้องจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเด่นของเรานะคะแอดให้เด่น 0 ไปนะคะ เจาะก็จะมี 01 03 04 และ 07 นะคะ ชุดรองนะคะ ชุดรองแอดได้ 4 ไปนะคะ พี่น้องจ๋าให้ 4 ไปเนาะเจาะก็จะมี 41 นะคะ 43 46 และ 47 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ กัน 3 นะคะ พี่น้องจ๋ากัน 3 เนาะ เจาะก็จะได้ไปที่ 31 36 37 3 38 นะคะ กันเบิ้ลก็จะมี 00 44 และ 33 นะคะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งนี้ทิ้งไม่ได้นะคะ ใน 3 ตัวนี่อาจจะมาสักตัวหรือมาทั้ง 3 ตัวนะคะ ก็มี 8 มี 6 และมี 1 นะคะ ชุดเด่นนะคะแอดชอบไปที่ 03 กับ 04 นะคะ เมื่อกี้แอดเขียน 04 แล้วมาเขียนอีกนะคะ ส่วนชุดรองนะคะ รอง 4 ก็ชอบ 41 นะคะ 48 นะคะ 43 ก็ชอบเนาะ ส่วนชุดกันนะคะ ชอบไปที่ 37 นะคะพี่น้อง 37 31 เนาะ ชุดกันนะคะ แอดชอบไปที่ 44 นะคะ เลขวิ่งนะคะ แอดชอบ 8 และชอบ 1 นะคะ ถ้าพี่น้องที่สนใจนะคะ ที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจพี่น้องนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ